ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bangkok on Site ตอนพิเศษกับ Bangkok on Site Special ครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากห่างหายกันไปสัปดาห์กว่าๆนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมได้บอกไปใน EP ที่แล้ว ว่าตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมและทีมงานได้ออกเดินทางเก็บข้อมูลและภาพบรรยากาศของสถานที่ที่น่าสนใจหลายแห่ง ทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัด เพื่อมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน ซึ่งจะมีสถานที่ไหนบ้างหลังจากนี้ก็ติดตามชมกันนะครับ และหนึ่งในโครงการสำคัญที่ทาง Bangkok on Site ได้ร่วมเดินทางลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้าง ร่วมกับสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและการจราจรหรือสนข.ก็คือโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางใหญ่กาญจนบุรี หรือมอเตอร์เวย์เส้นทาง M81 หรือว่าเรียกว่า M81 ก็ได้ ซึ่งแม้ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรุงเทพตามชื่อรายการของเราโดยตรง หรือว่าเอาจริงๆเลยก็ต้องบอกว่าทั้งโครงการเนี่ยไม่ได้มีส่วนไหนอยู่ในพื้นที่ของ KrungthepMahaNakhon เลยแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญในฐานะเส้นทางการเดินทางเชื่อมต่อหลักระหว่างกรุงเทพไปยังภาคตะวันตกของประเทศไทย ผมจึงเห็นว่ามีความน่าสนใจมากพอที่จะนำมาเล่าให้ฟังกันใน Bangkok on Site Special EP นี้ครับ สำหรับแนวเส้นทางของมอเตอร์เวย์เส้นทาง M81 นี้ก็มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี บริเวณจุดตัดถนนรัตนทิเบศกับถนนกาญจนาภิเษกตรงหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตซึ่งจากเดิมเนี่ยเป็น3แยกอยู่ แต่เมื่อมอเตอร์เวย์เส้นนี้เปิดใช้งานก็จะทำให้จุดตัดนั้นกลายเป็น4แยกขนาดใหญ่ ที่เรียกว่ามีความซับซ้อนแล้วก็จอแจเลยทีเดียวครับ หลังจากนั้นตัวเส้นทางก็จะเข้าสู่จังหวัดนครปฐมผ่านด่านนครชัยศรีด่านศรีสะทอง ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ก่อนจะเข้าสู่จังหวัดกาญจนบุรี ผ่านด่านท่ามะกา ด่านท่าม่วง และไปสิ้นสุดที่ด่านกาญจนบุรี เชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 324 ห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีประมาณ 8 กิโลเมตรครับ สำหรับข้อมูลเชิงลึกแล้วก็รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับแนวเส้นทางจุดเชื่อมต่อ รวมถึงอัตราค่าผ่านทางเนี่ยคุณผู้ชมสามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้จากช่อง แล้วก็เพจ Facebook ของเพื่อนๆเราได้หลายเพจเลยนะครับ อย่างเช่น Living Pop แล้วก็ Render Thailand ครับ ภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือภาพจากบนรถที่วิ่งอยู่บนมอเตอร์เวย์เส้นทางใหม่ล่าสุดเส้นนี้ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงระหว่างด่านท่าม่วงมุ่งหน้าสู่ด่านกาญจนบุรี ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสพิเศษสำหรับช่อง Bangkok on Site ของเราเลยทีเดียวนะครับ ที่ได้มาร่วมเก็บภาพบรรยากาศในวันนี้กับทีมสนข.เพราะว่าแม้ว่าช่วงบริเวณนี้เนี่ยจะก่อสร้างแล้วเสร็จ แต่ว่าก็ยังไม่มีการเปิดให้ประชาชนเข้ามาใช้งานได้แต่อย่างใดครับ แต่ยังไงก็ต้องขออภัยที่ณตอนนี้เนี่ยอาจจะเก็บภาพได้เฉพาะวิวฝั่งด้านข้างเท่านั้น แต่เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเราจะแวะจอดลงไปชมสภาพโดยรวมข้างนอกกันด้วยครับ สำหรับมอเตอร์เวย์เส้นทางบางใหญ่กาญจนบุรีสายนี้ก็มีระยะทางรวมทั้งสิ้นประมาณ 96 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเมื่อเปิดให้บริการก็จะช่วยลดระยะเวลาการเดินทางระหว่างต้นทางสู่ปลายทางได้เยอะมาก ซึ่งจากบางใหญ่ถึงกาญจนบุรีเนี่ยหากใช้เส้นทางเดิมก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าหากวิ่งมอเตอร์เวย์สายนี้ก็จะเหลือแค่ราวๆ 50 นาทีเท่านั้นเองครับ แล้วตอนนี้เราก็มาจอดสำรวจรายละเอียดสภาพโครงการกันตรงบริเวณใกล้ๆกับจุดสิ้นสุดปลายทาง ก่อนถึงด่านกาญจนบุรีตามป้ายที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆกันครับ รถตู้ที่จอดเรียงรายกันอยู่ตรงนี้ก็เป็นรถของคณะศึกษาดูงานจากสนข.ที่มาติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้าง พร้อมทั้งคณะสื่อมวลชนต่างๆ รวมทั้งช่อง Bangkok On Site ของเราด้วยนะครับ มองลงไปข้างล่างนี้จะเห็นแนวรั้วเหล็กป้องกันที่แบ่งเขตพื้นที่ชัดเจนระหว่างถนนภายนอกแล้วก็ภายในของโครงการนะครับ ซึ่งรั้วเหล็กที่ใช้เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยก็จะมีหน้าตาเหมือนกันเลยกับรั้วของโครงการรถไฟทางคู่ที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่ในหลายเส้นทางณตอนนี้ครับ โครงการมอเตอร์เวย์สายนี้ก็มีมูลค่าโครงการรวมอยู่ที่ 55,927 ล้านบาท แบ่งเป็นค่าเวนคืน 17,452 ล้านบาท แล้วก็ค่าก่อสร้างอีก 38,475 ล้านบาท ปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ โดยเขามีการแบ่งสัญญาก่อสร้างออกเป็น 25 ตอน ซึ่งก็ทยอยเสร็จกันไปบ้างแล้ว 5 ตอน ส่วนตอนที่เหลือก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างกัน ในภาพรวมก็มีความคืบหน้ารวมทั้งโครงการอยู่ที่ประมาณ 72% ครับ จริงๆ แล้วเนี่ยโครงการนี้เขาก็เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี 2559 แล้วนะครับ แต่ว่าก็ติดปัญหาเรื่องเวนคืน จนทำให้โครงการเกิดความล่าช้ามาหลายปี จนในที่สุดตอนนี้ก็กลับมาเร่งสร้างกันเต็มที่ได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จ แล้วก็เปิดให้บริการบางส่วนได้ในช่วงปลายปี 2566 แล้วก็เปิดเต็มรูปแบบภายในปี 2567 ครับ จุดเด่นหนึ่งของเส้นทางนี้ก็คือตัวผิวจราจรเนี่ยเขาจะใช้ราดยางมะตอยหรือว่าแอสฟัลต์ตลอดทั้งเส้นทางเลย ซึ่งจะต่างจากมอเตอร์เวย์เส้นทางอื่นๆที่ก่อสร้างในช่วงหลังๆมานี้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นพื้นถนนคอนกรีตนะครับ แต่จะมีการราดยางแค่ช่วงสะพานหรือว่าทางยกระดับเท่านั้นครับ จากตรงนี้เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เบี่ยงออกมาจากแนวเส้นทางของถนนมอเตอร์เวย์มาอยู่บนถนนคู่ขนานหรือว่า Service Road ที่มีการก่อสร้างขนานไปกับเส้นทางหลักเป็นบางช่วงครับ และเหตุผลหลักที่เราต้องเบี่ยงออกมาก็เพราะว่าพื้นถนนของมอเตอร์เวย์ตรงบริเวณนี้เนี่ยยังไม่ได้เริ่มการก่อสร้างกันเลยนะครับ ก็ยังเป็นทุ่งโล่งๆทางซ้ายมืออย่างที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยแหละครับ และสาเหตุที่เขาเว้นไว้ยังไม่สร้างเนี่ยก็เพราะว่าบริเวณนี้จะเป็นที่ตั้งของด่านเก็บค่าผ่านทาง ซึ่งการก่อสร้างด่านทั้งหมดจะแยกกันอยู่คนละสัญญากับการก่อสร้างถนนส่วนอื่นๆ โดยหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวกลุ่มบริษัท BGSR ที่เป็นผู้รับผิดชอบงานดำเนินการแล้วก็บำรุงรักษา หรือว่าที่เรียกว่างาน O&M เนี่ยเขาก็จะเข้าพื้นที่เพื่อก่อสร้างด่านเก็บค่าผ่านทางทั้งหมดต่อไปนั่นเองครับ สำหรับด่านเก็บค่าผ่านทางของเส้นทางนี้ก็จะรองรับทั้งระบบการเก็บค่าผ่านทางแบบปกติ แล้วก็ระบบ M-Flow หรือว่าการเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น ซึ่งก็เรียกว่ากำลังถูกพูดถึงกันอยู่พอสมควรเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมา และทั้งหมดนี้ก็คือภาพความคืบหน้าณเดือนมีนาคมปี 2565 ของโครงการมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีแห่งนี้นะครับ จากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเดินทางลงจากจุดสิ้นสุดปลายทางบริเวณด่านกาญจนบุรีเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 324 กันแล้ว ซึ่งด้วยความที่ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างก็อาจจะทำให้พื้นที่ที่เรามาเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันเนี่ยอาจจะยังไม่มีรายละเอียดอะไรมากนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตลอดเส้นทางของมอเตอร์เวย์สายนี้ยังมีจุดที่น่าสนใจอีกหลายจุดเลย อย่างเช่นทางแยกต่างระดับบริเวณด่านบางใหญ่ และจุดขึ้นลงด่านอื่นๆตลอดแนวเส้นทาง เอาเป็นว่าหลังจากนี้เมื่อโครงการมอเตอร์เวย์เส้นทางนี้เปิดให้บริการเต็มรูปแบบเมื่อไหร่ Bangkok On Site ก็จะหาโอกาสกลับมาเก็บภาพรายละเอียดเส้นทางกันแบบเต็มๆ เพื่อมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะครับ หากว่าใครที่มีข้อเสนอแนะหรือประเด็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ รวมทั้งรายการของเราก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างอิสระเช่นเคยครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ